สวัสดีคุณผู้ชมในวันที่ฝนพรำกันด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงฝนติดมานิดหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น ambience ประกอบวิดีโอไปแล้วกัน เพราะว่าอยาก unbox กล่องนี้มากเร็วๆจริงๆ ขี้เกียจรอให้ฝนหยุดตกละ ก็นี่เสียงฟ้าร้องมาละ ก็ กล่องนี้นะครับ กล่องจากสยามอินเตอร์ ซึ่งก็เป็นเรื่องวันพีซนั่นเองครับผม เล่ม 99 แล้วนะ เล่มล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากจริงๆเลย 99 ญี่ปุ่นรู้สึกออกถึงเล่ม 101 แล้วมั้ง ไม่แน่ใจ รู้สึกว่า 100 หรือ 101 เนี่ยแหละ ซึ่งเอาจริงนะ สาเหตุที่ผมรีบซื้อก็เหมือนเดิมครับ <laughs> เหมือนมหาเวทผนึกมารเลย โดนเอาโปสการ์ดมาล่อซื้อ <laughs> คือถ้าเขาไม่บอกว่ามีแถมโปสการ์ดนะ ผมก็ยังไม่รีบซื้อหรอกวันพีซอ่ะ เพราะว่าตอนนี้คือวันพีซคือผมตามดูอนิเมะอย่างเดียว ไม่ได้ ตามอ่านเลยนะวันพีซอ่ะนี่ใบเสร็จเอาออกก่อนสิ นี่ครับ ซึ่งผมไม่ได้ซื้อวันพีซเล่มเดียวนะ ซื้อมาเป็นเล่ม 99 กับอีกเล่มหนึ่งเป็นนิยายเหมือนกัน ซึ่งนิยายก็บอกว่าแจกแถมโปสการ์ดอีกแล้ว คือทุกเรื่องนี้ถ้ามีโปสการ์ดแถมนี้ผมแบบต้องแบบว่ารีบเก็บอะ <laughs> อยากได้โปสการ์ด เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูสาเหตุที่ผมอยากได้โปสการ์ดอันนี้นะ แกะมาดูก่อนสิ โอ้โห bubble นี้เขาห่อมาแน่นเลยนะ หนังสือมีแค่2เล่มแต่แบบ โอ้โห แล้วฝนก็ยังตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเสียงฝนจะติดเข้ามาในคลิปหรือเปล่านะ ขอแกะแบบกระชากเลยแล้วกัน รีบๆแกะ เกิดฝนมันตกหนักมากกว่านี้ เดี๋ยวเสียง เข้าคลิปหมด นี่ อุ้ย นิยายเล่มบางจังเลย นี่ แกะมาดูสิ นี่ครับผม โปสการ์ด 2 ใบแถมมา ครับผม ดูอะไรก่อนดี ดูโปสการ์ดก่อนหรือว่าดูตัวหนังสือก่อน ดูโปสการ์ดก่อนเลยแล้วกัน โปสการ์ดครับผมเริ่มที่เล่มแรกครับวันพีซเล่ม 99 ซึ่งโปสการ์ดก็คือ ตามหน้าปกเลย ซึ่งสาเหตุที่ผมรีบซื้อเพราะผมอยากได้โปสการ์ดเนี่ยแหละ เพราะว่าคือเล่ม 99 100 แล้วก็ 101 เนี่ยครับ มันเป็นหน้าปกที่ต่อกันได้ เอามาต่อกันเรียงกัน 3 เล่ม จะได้หน้าปกที่เรียงต่อกัน เป็นรู้สึกจะเป็นบิ๊กมัม เป็นลูฟี่ แล้วก็เป็นไคโดนะ เล่ม 100 จะเป็นลูฟี่ แล้วก็เล่ม 101 จะเป็นไคโด ซึ่งโปสการ์ดเนี่ยเขาบอกว่าจะแจกให้ทุกเล่มเลยตั้งแต่ 99 100 แล้วก็ 101 ซึ่งโปสการ์ดนี้ก็น่าจะเอามาเรียงต่อกันได้สวยๆเลย แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเก็บโปสการ์ดครบ 3 ใบเนี่ยจะเอาไปมีสิทธิ์แลกลุ้นรับอะคริลิกอะไรสักอย่างนั่นแหละ เหมือนเป็น stand อะคริลิกตั้งโชว์ได้นะลุ้นรับ แต่ว่าไม่ได้ 100% ก็คงต้องไปร่วมกิจกรรมอะไรเขาแหละ คงคล้ายๆกับ Spy Family อ่ะที่ให้สะสมโปสการ์ด ประมาณนั้น ก็นี่คือสาเหตุที่ผม รีบเก็บเลยโปสการ์ด เพราะว่าวันพีซเนี่ยจริงๆนะ ตอนเนี้ยผมดูอนิเมะอยู่ ดูใน บิลลี่บิลลี่ก็เพิ่งดูถึงตอนที่ไอโอเด้งมันลงไปในหม้อเองนะไอโอเด้งลงไปในหม้อก็ สนุกดีภาควาโนะนี้สนุกมากคืออนิเมะคือภาพสวยจริงคือตั้งแต่เข้าภาควาโนะมานี่ใช่ไหมอนิเมะนี่คือเหมือนเปลี่ยนเรื่องอะ <laughs> คือวันพีซจริงๆอนิเมะภาพมันไม่ได้สวยนะแต่ว่าพอเข้าวาโนะที่เป็นธีมญี่ปุ่นปุ๊บโอ้โห ยกระดับอนิเมะทันทีซึ่งก็คือเนี่ยครับดูแต่อนิเมะอย่างเดียววันพีซก็เลยไม่ได้ตามอ่านเลยนะซึ่ง เล่ม 99 นี้ก็รู้สึกว่าจะเลยอนิเมะไปไกลแล้วจากที่ผมดูนะเนี่ยน่าจะแบบบวกกันเดือดๆเลยเอ้ยมี จินเบมาด้วยเหรอ <laughs> คือผมโดน spoil แล้วนะคือผมยังไม่รู้เลยว่าจินเบมานะเนี่ย นี่ ดู เล่ม 99 ราคาปก 70 บาทนะ วันพีซเนี่ยตอนแรกอะกะจะเก็บเป็นแบบว่าเป็น pack set ไงรอเป็นแบบว่าพวกงานหนังสืออะไรอย่างนี้ให้มันซื้อแบบเป็น pack set มาเลยยกชุดแต่ว่า มันมีโปสการ์ดก็ต้องรีบซื้อก่อนนะอันนี้ก็คือวันพีซเล่ม 99 ต่อไปนะครับเป็นวันพีซฮีโรอีนเป็นนิยายนะครับ light novel ซึ่งก็จะมีตัวละครเป็นสาวๆหมดเลยก็จะมีเพโรนาโรบิน นามิแล้วก็วีวี ซึ่งพอได้จับรูปเล่มแล้วเนี่ยรูปเล่มมันบางมากเลยนะ รู้สึกแบบ กระชับมือดี <laughs> บางมากแต่ว่าไม่คิดว่าจะบางขนาดนี้เพราะว่านี่เคยมีนิยายวันพีซฟิล์มแซดก็เล่มค่อนข้างหนานะแต่อันนี้มันก็เก่าแล้วแหละ ซึ่งประเด็นคือผมเป็นคนที่อ่านนิยายไม่จบสักที <laughs> คือไม่มีนิยายเล่มไหนที่ผมอ่านจบอะแบบคืออ่านแล้วมันง่วงอะนิยายอะ <laughs> เคยมีวิธีอ่านนิยายไหมเพราะว่าไอโคโนสึบะเนี่ยผมก็อยากอ่านนิยายเหมือนกันนะก็เลยลองซื้อวันพีซที่เป็นนิยายมาอ่านอีกสักเล่ม <laughs> ทั้งๆที่เล่มฟิล์มแซดก็อ่านไม่จบด้วยนะ คือชอบฟอนต์มากเลยอะฟอนต์มันเป็นแบบเนี้ย สีแบบส้มๆชมพูอะสวยอะธีมมันสวยเดี๋ยวลองแกะมาดูด้านในกันเลยดีกว่าว่าด้านในเนื้อหาเป็นยังไงมีรูปมีอะไรหรือเปล่าด้านใน เป็นการซีลที่ ดีนะเหมือนซีลแบบพวกลักพิมพ์อะไรพวกนี้ไม่เหมือนซีลแบบไม่เหมือนซีลวันพีซเล่ม 99 ที่เป็นซีลถุงแกง อ่ะนี่ก็เป็นซีลแบบนี้มาเลย แน่นหนา เฮ้ยปกด้าน <laughs> ปกด้านปกด้าน texture ดีปกด้าน อุ้ยฝนตกหนักเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไหมถ้าเข้าก็ขออภัยด้วยละกันนี่ ปกแบบด้านๆเฮ้ยแล้วตัวหนังสือมันแบบนูนๆออกมาถ้าคุณสัมผัสปกตรงนี้จะด้านๆแล้วพอมาสัมผัสที่ตัวหนังสือมันจะแบบเหมือนนูนๆออกมาให้มี texture ขรุขระ นี่ครับ วันพีซฮีโรอีนคือชอบหน้าปกมากเลยอ่ะปกมันสวยอ่ะสีมันสวยอ่ะ นี่ด้านใน ลายเส้นนี่ใครวาดเนี่ยลายเส้นนี่ใช่ไหม ไซยากะสุวะ เป็นคนนี้วาดนะลายเส้นคนนี้ ก็อาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะนี่นามิก็ลายเส้นอย่างนี้ ปึ๊บมาดูด้านในกันสิด้านในเป็นเล่มสีเหลืองนะ One Piece Novel Heroines ปกนี้ด้านข้าง ปึ๊บ ด้านในเป็นยังไงสิ รู้สึกจะมี4ตัวละครนะไม่แน่ใจว่าจะมีสาวๆตัวอื่นโผล่มาหรือเปล่า นี่โรบิน ครับ การอ่านคือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา <laughs> ผมจะอ่านจบไหมเนี่ยนิยายแต่คิดว่าน่าจะจบอยู่แหละมั้งเล่มก็บางนี่เล่มไม่ได้หนา น่าจะจบแหละผมจะพยายามอ่านนิยายให้จบนะคืออยากอ่านโคโนสึบะที่ว่าเพิ่งมารู้ว่าโคโนสึบะแบบนิยายคือจบแล้วนะครับ17เล่มจบแล้วก็แบบอนิเมะมันเพิ่งถึงเล่ม5เองผมก็อยาก อ่านนิยายให้มันจบเลยอยากรู้เนื้อเรื่องเป็นยังไงก็นี่ มานิยายแกะวันพีซมาดูหน่อยละกันเล่ม99วันพีซแต่แกะมานี่ผมจะ spoil ตัวเองไหมเนี่ยเพราะผมก็ยัง อ่านไม่ถึงยังดูไม่ถึงเล่ม99เลยนะเนี่ย ดูสิ แวบ นี่ การพิมพ์ก็ ยังเป็นกระดาษเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือเอาจริงนะวันพีซแบบเป็นเรื่องที่แบบแค่เลื่อนเฟซก็แทบจะเจอ spoil แล้วเนี่ยคือผมเจอเนี่ยตัวละครเนี่ยโผล่มาบ่อยมากเลยจนผมว่าไม่ได้แล้วผมต้องรีบตามดูวันพีซแล้วนะ ก็วันพีซนะเป็นการ์ตูนที่ดังมากแต่ว่า คนอ่านเถื่อนเยอะมาก <laughs> ก็อยากแนะนำนะครับมันจะมีแอปมังงะพลัส ก็คือแอปถูกลิขสิทธิ์เลยของโชเนนจัมป์ก็ไปตามอ่านกันได้ฟรีๆไม่ต้องไปอ่านพวกเว็บเถื่อนนะสนับสนุนของลิขสิทธิ์กัน ซึ่งทั้งที่วันพีซเป็นเรื่องที่ดังมากๆน่าจะดังที่สุดแล้วแหละแต่กลับกลายเป็นเรื่องที่คนอ่านเถื่อนเยอะที่สุดด้วยนะ ก็นั่นแหละครับไปสนับสนุนลิขสิทธิ์กันได้ ถ้าจะดูอนิเมะก็ดูใน Bilibili หรือว่าใน LINE TV ก็มีนะ ครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนั่นครับผม <laughs> แล้วก็ถ้าผมเก็บโปสการ์ดได้ครบ3ใบนะแล้วถ้าผมสุ่มได้อะคริลิกเดี๋ยวจะมารีวิวกันว่าอะคริลิกตั้ง stand เป็นยังไงกับวันพีซเล่ม99 100 101ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย